Complex หมายถึงมีโรงหีบเอง มีโรงไฟฟ้าเอง มีโรงน้ำเสียเอง มีโรงผลิต B100 กับโรงผลิตน้ำมันพืชเอง มี tank farm เอง เราใช้คำว่าบริหารจัดการได้ดี ปีที่แล้วเนี่ยเรามียอดขายประมาณสัก 6,000 ล้านบาทนะครับ 73% เป็นเรื่องของ B100 นะครับ อีก 13% เป็นเรื่องของโอลีน น้ำมันพืชเพื่อบริโภคนะครับ ที่เหลือนี่เป็นเรื่องของกลีเซอรีนบริสุทธิ์ refined กลีเซอรีน แล้วก็ผลิตภัณฑ์อื่นๆนะครับ ปีที่แล้วเนี่ยเรา run full capacity ได้ 100% เนี่ยเดือนพฤษภาปีที่แล้วนะครับ แล้วก็เราก็ run full capacity อย่างต่อเนื่องนะครับ ปีนี้เนี่ยถามว่ามีความต่างจากปีที่แล้วยังไงนะครับ ในเชิง run full capacity เนี่ยไม่น่าต่าง เรา run full capacity มาสักระยะหนึ่งแล้ว แต่ในเชิงของการ improvement เรื่องของผลผลิต เราได้ปรับปรุงเทคโนโลยีของเราเนี่ยให้ได้ผลผลิตจาก 97% เนี่ยเป็นประมาณสัก 99% นะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่เราได้ทำมานะครับอันนี้คือสิ่งที่แตกต่างกันนะครับ สัดส่วนหลักก็ยังคงเป็น B100 นะครับ B100 สัดส่วนที่ 2 คือน้ำมันพืชเพื่อบริโภค น้ำมันพืชเพื่อบริโภคเนี่ยถ้าในแผนของเราเนี่ยนะครับ ประมาณสักไตรมาส 3 ปีนี้เราน่าจะเริ่มมีแบรนด์ของเราเอง ในไตรมาส 3 ของปีนี้นะครับ ส่วน refined กลีเซอรีนเนี่ยเราก็ improve quality ขึ้นมา เข้าสู่จนเขาเรียก pharma grade นะ pharmaceutical grade นะครับ ซึ่งเดือนเดือนหนึ่งเราก็ ขาย refined กลีเซอรีนได้ประมาณสักเดือนละประมาณสัก1,000 ตัน ที่นี่เป็น complex หมายถึงมีโรงหีบเองนะครับ มีโรงหีบเอง มีโรงไฟฟ้าเอง มีโรงน้ำเสียเอง แล้วก็มีโรงผลิต B100 กับโรงผลิตน้ำมันพืชเอง มี tank farm เอง แต่ถ้าเป็นที่อื่นเนี่ยก็จะมีเป็น BU ไป เช่น BU นี้ผลิตน้ำมันพืช BU นี้ผลิต B100 เขาไม่ได้มีเป็น complex ปาล์มเนี่ยจะเข้าสู่หน้า high season ปกติหน้า low season น่ะเราจะหีบได้วันละ 500 ตัน หน้า high season น่ะเราจะหีบได้ประมาณว่า 2,000 ตัน หน้า high season เนี่ยเราก็จะหีบเยอะ แล้วเราก็เริ่มเก็บ เนื่องจากเรามี tank farm ประมาณแสนตันอยู่ เพราะเราก็เริ่มเก็บ เพราะนั้นต้นทุนถัวเฉลี่ยทั้งปีเนี่ยเราก็จะได้เปรียบ กว่าคนอื่นที่ไม่ได้มีโรงหีบของตัวเอง อันที่ 1 อันที่ 2 เนื่องจากว่าเรามีโรงไฟฟ้าที่ใช้ by product เวลาเราหีบปาล์มใช่ไหมฮะ เราก็จะได้ product 2 ตัว ก็คือทลายปาล์มเปล่า แล้วก็ทลายปาล์มเปล่าเนี่ยไปเป็นวัตถุดิบในการผลิตไฟฟ้า เพื่อเอาไฟฟ้าเนี่ยมาใช้ในโรงงานเอง เราไม่ต้องซื้อไฟหลวง อันที่ 2 การทำเรื่องนี้เราได้น้ำเสีย น้ำเสียเนี่ยเราไปทำไบโอแก๊สมีเทน เอามีเทนกลับมาเป็นแหล่งพลังงาน เพื่อเอามาใช้ในกระบวนการผลิต B100 กับกระบวนการผลิต refine นะครับ เพราะนั้นเราแทบไม่มีอะไรเรา zero waste แทบจะไม่เพราะตรงเนี้ยเท่ากับต้นทุนเราเนี่ยถูกกว่าคู่แข่งอยู่แล้ว อันที่ 3 เนื่องจากเราผลิต full capacity มาตั้งแต่พฤษภาปีที่แล้ว ค่าเสื่อมราคาเราแทบจะต่ำสุดแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยสามสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เราได้ประโยชน์ ฝั่งขายเนี่ยเนื่องจากว่ายุทธศาสตร์เราอยู่ที่ประจวบ ถามว่าประจวบดียังไง ประจวบเนี่ยดูเหมือนว่ามันไกลจากโรงกลั่นถูกไหมฮะแต่จริงๆแล้วเราเนี่ยซื้อ CPO เนี่ยหรือซื้อฟรุตเนี่ยได้ถูกกว่าโรงกลั่นที่อยู่ภาคกลาง ชดเชยกัน อันที่สองคือเวลาเราขายของเวลาเราประมูลงานเนี่ยเราประมูลได้สองขา เราประมูลขาภาคกลางก็ได้เราประมูลขาภาคใต้ก็ได้ ในขณะที่คู่แข่งเราเนี่ยเขาประมูลได้ขาเดียว คู่แข่งเราที่อยู่ภาคใต้ก็ประมูลได้ขาภาคใต้คู่แข่งเราที่อยู่ภาคกลางก็ประมูลได้ขาภาคกลาง อันนี้คือ location ที่ดีของเราและในอนาคตในกรณีที่เราจะขยายกำลังการผลิตเกิดเรา มีต้องใช้โลจิสติกแบบใหม่ หลังโรงงานเราประมาณสัก10กว่าโลเนี่ยเป็นรถไฟรางคู่ แล้วสองฝั่งเนี่ยเป็นท่าเรือน้ำลึกประจวบกับท่าเรือน้ำลึกระนองในกรณีที่เราขยายการผลิตในอนาคตซึ่งเราไม่รู้นะครับขยายเป็นไงเนี่ยแล้วเรามีความจำเป็นต้องส่งออกเนี่ยเราได้เปรียบ ในระบบโลจิสติกนะครับอันนี้ก็คือเป็นสิ่งว่าที่ว่าทำไมเราถึงได้เปรียบ ลูกค้าส่วนใหญ่ถ้าเป็น B100 นะครับโรงกลั่นทุกยี่ห้อ เป็นลูกค้าเราหมดนะครับ ถ้าเป็นน้ำมันพืชเพื่อบริโภคเนี่ยส่วนใหญ่เป็น manufacturing ที่เป็นลูกค้าที่ซื้อเราแล้วไปแปรสภาพอีกทีหนึ่ง ยังไม่ใช่ผู้บริโภคโดยตรงไซส์เราเนี่ยถ้าเทียบกับใหญ่สุดนะครับ ใหญ่สุดประมาณผลิตวันหนึ่งประมาณ1,800,000 ลิตร ไซส์เรายังเล็กอยู่ครับประมาณ 500,000 ลิตร แต่ถ้าเทียบ Market Share ของ B100 ทั้งระบบเนี่ยเรากิน Market Share อยู่ประมาณ 11% โดยประมาณ เราอยู่ในช่วงของแผนที่เราจะพยายามที่จะเข้าตลาดหลักทรัพย์ เราได้ที่ปรึกษาแล้วก็คือ SCB เพียงแต่ว่าที่ผ่านมาเรายังไม่สามารถ Public ได้เพราะเราติดเรื่องโควิด -19 เรากำลังทำแผนธุรกิจอยู่ เพื่อรองรับการเข้าตลาด นะครับหลังจากนั้นปั้งปุ๊บเนี่ยเราคงจะมีที่ไปที่มาของการใช้เงินในการระดมทุนเข้าตลาด นะครับคร่าวๆก็คือ ถ้าเศรษฐกิจฟื้นกลับมาแล้วมีการบริโภคน้ำมัน B100 ได้มากขึ้น เราก็คงจะต้องขยาย B100 เพื่อรองรับการเติบโตของเศรษฐกิจ นะครับอันที่1อันที่2คือ CPO เนี่ยเป็นต้นทางของอุตสาหกรรมโอลิโอเคมีคอล หลาย product มากนะครับ ปัจจุบันน่ะอย่างกรณีของ refined glycerin หรือ pure glycerin เนี่ยก็เป็นหนึ่งในโอลิโอเคมีคอลซึ่งเราขายอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเรากำลังหาผู้เชี่ยวชาญ มาค้นหา ว่าอะไรที่มันดีที่สุดสำหรับประเทศไทยอะไรมันดีที่สุดสำหรับในการ run ธุรกิจในอนาคตก็อยู่ในแผนที่เรา vision ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยจะออกมาชัดก็ต่อเมื่อเราทำแผนธุรกิจกับทาง FA ชัดแล้วถึงจะแจ้งให้ทราบได้